ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอในวันนี้เราจะมาพูดถึง Favorite of the Year สองพันยี่สิบ ในหมวดหมู่ของ Skincare นั่นเองค่ะอ่ะ ให้ดูเลยว่ามันทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นจริงๆ เรียบเนียนมาก Favorite ตลอดนะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆ เซรั่มที่เข้มข้นมาก แนะนำมาก ดีมาก ชอบมาก คือเจนอะชอบคลิปแบบนี้มากนะ เราชอบดูของคนอื่นว่าใครเขาชอบอะไร แล้วเราก็ชอบถ่ายด้วยเพราะว่าเออมันเป็นความแบบ passion แบบความอินความใช้แล้วชอบ ฉันพูดสิ่งที่ฉันชอบเท่านั้น only นะคะ ขอ wrap up นิดนึงเนาะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ที่แบบว่าเออมันโหดร้ายอะมันมีทั้ง
โควิดการเมืองโควิดเว็บสอง
แต่ว่าไม่เป็นไร โอเคทุกคนเราไม่พูดเรื่องดราม่าเราจะกอดกันนะคะ แล้วก็ภาวนาว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นปีที่ดีขึ้นของทุกๆคนแน่นอน อ่ะ เราไม่รีรอเรามาพูดถึงสกินแคร์ที่เจนชอบในปีนี้บ้างดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ปีนี้บอกเลยว่าเราใช้อะไรไม่เยอะ ทุกคนน่าจะรู้กันเนาะว่าปีนี้เจนผิวดีขึ้น เจนไม่เคยผิวดีขนาดนี้นะบอกเลย แต่ว่าเออ นี่คือปีที่ผิวเจนดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่เรามาเป็น beauty blogger อ่ะ มันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตเจนจริงๆ นั่นก็คืออาหารเสริมผิวโจอาแบรนด์ของเจนเอง เป็นอาหารเสริมผิวสูตร beauty blogger นะครบตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวเลย เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น การเกิดสิว การผิวอักเสบ ริ้วรอยต่างๆ จุดด่างดำความผิวไม่กระจ่างใสนะคะ เจนบอกเลยว่าครบมากๆ นี่คือฟอยล์ที่เจนกินมาตลอดปีที่ผ่านมา เจนกินเองหมดเลยนะคะ มาเป็นปีๆแล้วอะจนเราเจอสูตรที่มันใช่ และทุกคนถามเจนเยอะมากว่าทำไมต้องเป็น สาม เม็ดคะพี่เจน เพราะ หนึ่ง เม็ดมันไม่เพียงพอค่ะลูก ถ้าเราคิดนะเป็นวิตามินซีอ่ะหนึ่งเม็ดก็ไม่เพียงพอต่อหนึ่งวันแล้ว แต่เจนอะใส่วิตามินซีครบ สาม เม็ด และนอกจากวิตามินซีนะคะเจนก็ยังมีส่วนผสมอย่างอื่นที่แบบ imported มาอีกนะคะ ที่มันแบบดีจริงๆอ่ะ กินแค่วันละหนึ่งซองตอนเช้าจบครบไม่ต้องคิดเยอะเลย ถ้าเจนทาครีมและผิวสวยอ่ะมันต้องแค่หน้าใช่ป่ะ แต่นี่คุณอ่ะให้ดูเลย มันไม่ได้ขาวนะคุณ แต่ว่ามันทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นจริงๆเนี่ยเรียบเนียนมากทั้งหน้าคอคางคือแบบก็ฝากด้วยละกันนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจปีนี้เจนบอกเลยนะว่ายอดขายถล่มทลายมาก ไม่ก็เจนนี่ก็ยังไม่อยากเชื่อเลยว่ามันได้ขนาดนั้น แต่ว่าคนที่มาซื้ออ่ะส่วนใหญ่เป็นลูกค้าเก่า คือเขากินแล้วเขาดีเขาเลยกลับมาสั่งซื้ออีก ใครยังไม่เคยลองนะคะเจนฝากลองด้วยละกันนะคะอ่ะสกินแคร์ตัวแรกที่เจนชอบนะคะ ที่เจนจะใช้เป็น routine ของเจนเลยนะ ก็คือเจนจะเริ่มต้นด้วยตัวนี้เลย Kiehl's นะคะ Clearly Collective Dark Spot Solution Favorite ตลอดนะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดจุดด่างดำต่างๆ คือเจนอ่ะอาจจะแบบว่าไม่มีสิวใหม่เกิดขึ้นแล้ว แต่ว่ายังมีพวกจุดด่างดำบ้างที่เหลืออยู่บ้างนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแรกเลย เพราะว่ามันลงสู่ผิวโดนไอตัวจุดด่างดำแบบตรงๆไปเลยแล้วซึมเข้าสู่ผิว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้น้ำตบอะปกติปีที่แล้วเจนจะอินน้ำตบมาก หลังๆมาเนี่ยพออายุเริ่มใกล้ สามสิบ เจนรู้สึกว่าเออเจนจะไปอินในเรื่องของเซรั่มมากกว่า ตัวนี้ผ่านพ้นไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอีก favorite ที่ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ก็คือนี่เลย Sulwhasoo First Care Activating Serum จริงๆแล้วก็น่าจะเป็น favorite ของปีที่แล้วเหมือนกันนะ คือเจนใช้แล้วเจนแบบถูกใจอะเจนไปใช้อย่างอื่นมาเจนผดผื่นขึ้นสิวขึ้นอะไรเงี้ย พอเจนมาใช้ตัวเนี้ยคือแบบจบ เจนรู้สึกว่าผิวเจนอะมีความแบบถูกกับพวกโสมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น History of Whoo หรือว่า Sulwhasoo อย่างเงี้ยคือเจนใช้ได้หมดนะ คือเจน happy มาก มันใช้แล้วแบบรู้สึกผิวฟูอ่ะมันดีนะคะ อันเนี้ยเจนใช้หมดไปขวดหนึ่งแล้วนี่ก็คือเริ่มขวดใหม่ไปขวดใหญ่เลยจะลูกก็คือแบบ happy มากชอบมาก ต่อมา Sulwhasoo อีกแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบ History of Whoo นะสองแบรนด์เนี้ยจะใช้สลับกัน แต่ว่า History of Whoo มันมีความแพงหน่อย ถ้าใครแบบอัปเกรดไป History of Whoo ได้ก็คือไปโลดคุณ คือมันก็ดีมากๆ แต่ว่าโหโคตรแพง Sulwhasoo เนี่ยก็แพง แต่ว่าเจนรู้สึกว่าเออยังพอจับได้หน่อยยังพอเอื้อมถึงหน่อยนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูในวันนี้นะ Sulwhasoo Time Treasure Invigorating Serum นะคะ อันนี้จะจะใช้หลังจากใช้ A First Care แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นความแบบว่าเซรั่มที่เข้มข้นมาก ไม่สามารถให้ดู texture ได้ คือใช้จริงอะไรจริงหมดไปแล้วนะคะ กลิ่นก็คือดีมาก มีความเป็นโสม ทาตอนคืนก็คือรู้สึกสบายผิวมาก อยากให้ลองมาก คืออันเนี้ย advance กว่าอันนี้อีก อันนี้คือต้องใช้ทุกวันต้องมี เพราะว่ามันบางเบาสบายผิว แต่อันเนี้ยมันมีความแบบบำรุงเห็นได้ชัดเลยว่าพวกรูขุมขนต่างๆ รอยริ้วรอยเล็กๆอะไรเงี้ยที่มันแบบใต้ตรงใต้ตาที่เราเริ่มจะอายุเยอะแล้วมันเริ่มจะมีอะนะ ตอบโจทย์มากดี แต่ว่าถ้าเกิดใช้อันนี้คู่กันอ่ะเจนก็แนะนำให้ใช้ตัวครีมของเขาด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวครีมเนี่ยเจนแอบเฉยๆ คือบางวันก็แอบควักมาใช้ บางวันก็แอบไม่ควักนะ คือด้วยความที่ผิวดีไง คือพอเรา อันนี้เจนพูดจริงนะ สกินแคร์เราสามารถลด step ได้นะ จากที่แต่ก่อนเราทาครีมแบบโอ้โห สิบห้า step อย่างเงี้ย มันสามารถลดได้เลยแค่แบบสาม step ก็เพียงพอแล้ว ห้า step ก็เพียงพอนะคะ เพราะว่าเออมันดูแลจากข้างในไง เพราะงั้น โจอาต้องกินนะคะ โจอานี่ต้องกินเลย แต่ว่าไม่ใช่ว่ากินอาทิตย์เดียวแล้วรู้เรื่องนะ อันนี้เจนต้องบอกเลยนะว่าอาหารเสริมอะกินอาทิตย์แรกเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง มันก็คือต้องกินสะสมไปเรื่อยๆ ผิวมันจะมีความแข็งแรงมากขึ้น จากที่เราเออแพ้ง่ายอะไรง่ายเงี้ย มันก็อาจจะไม่แพ้ เข้าถึงโจอาตลอดเลยเนี่ยเรา ก็อยากขายไง แต่ว่าเออเนี่ยอันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ค่อยอินขนาดนั้น มันโอเคนะ เนื้อ texture มันโอเค มันไม่ได้หนักไม่ได้หนาจนเกินไป แต่ว่าชอบเท่าอันนี้ไหม ไม่ขนาดนั้น ถ้าเงินเหลือก็ซื้ออันนี้มาด้วย แต่ถ้าเงินไม่เหลือก็อันนี้อันนึงก็โอเคแล้วนะคะ มาพูดถึงครีมต่อเลยละกัน แต่ครีมที่เจนอินมากๆเนี่ย ซึ่งไม่มีกระปุกใหญ่แล้ว กระปุกใหญ่ใช้ไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเหลือกระปุกเล็กมาแทน เพราะว่าอันนี้เพิ่งได้มาตอน holiday เดือนธันวาที่ผ่านมา ก็เลยมีสต็อกเพิ่ม ไม่งั้นก็คือไม่มีให้ดูนะจ๊ะ อันนี้ก็คือ Tatcha The Water Cream นะคะ อันนี้คือดีมาก อันนี้คือแบบใช้แล้วแบบมาก เนื้อมันเป็นครีมนะ แต่ว่าพอเราทาบางเบามาก ทาแล้วกลายเป็นน้ำ คือพอเราจับตอนแรกมันเป็นเนื้อครีม แต่พอเราทาลงไปผิวอะมันกลายเป็นเนื้อน้ำเลย เพราะงั้นเนี่ยมันซึมได้อย่างล้ำลึกจริงๆ มีความแบบดีอะมันซึมไปแบบผิวดีเลย แล้วเวลาทานะโหฟินมากพูดเลย แต่ว่ากระปุกเนี้ยไม่ถูกนะคะ มันดีมากอะมันเป็นแบรนด์ของอเมริกานะ แต่ว่า made in Japan คือหลายๆคนอะชอบคิดว่าพอเรายิ่งแก่เราต้องใช้ครีมที่มันยิ่งหนักมากขึ้น ไม่จริงเลย จะรู้สึกว่ายิ่งเราอายุเยอะอะเรายิ่งต้องใช้ครีมที่มันบางเบามากขึ้น แต่เข้มข้นมากขึ้น เพราะพอเราแก่อะผิวแล้วมันมีความแบบริ้วรอยเยอะเนอะปะ การที่มันจะซึมเข้าไปได้จริงๆอะถ้าครีมมันหนักมากๆอะมันซึมเข้าไปไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดครีมมันมีความบางเบา มีความแบบทาแล้วกลายเป็น water แบบเมื่อกี้ มันก็จะซึมได้ล้ำลึกกว่าถึงชั้นผิวของเรา เพราะงั้น แนะนำมากดีมาก ชอบมาก อีกหนึ่งที่ชอบคือเจนอะสกินแคร์ที่บ้านเยอะมากที่แบรนด์ส่งมาให้ มีเยอะแล้วลองเยอะแล้ว แต่สุดท้ายอะมันก็ยังชอบสิ่งสิ่งนี้จนต้องไปใช้เงินตัวเองควักไปซื้ออะคุณ นี่ก็คือ L'Occitane Immortal Reset Serum นะคะ คิดดูแล้วกันเจนใช้ประมาณ ห้าถึงหก ขวดแล้วอะคือมันชอบมากจริงๆ กลิ่นดี ซึมเข้าผิวง่าย ตื่นมารู้สึกผิวกระจ่างใสเลยไอ้คือก่อนเรานอนอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออเราพักผ่อนไม่เพียงพอหน้ามันดูล้าๆดูเหนื่อยๆใช่ปะทานี้เข้าไปตื่นขึ้นมาคือแบบหน้าคือกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลิศมากนะคะ ก็แนะนำเหมือนกันดีอ่ะลืมพูดถึงตัวล้างหน้านะคะ ความมีคราบต่างๆ คือใช้จริงไงมันอยู่ในห้องน้ำ cleanser ที่เจนใช้ในปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ชอบมากๆ อันนี้ใช้ไป สอง เซตแล้วนะ ก็คือใช้เขาคู่กันตลอดแล้วมันจะหมดพร้อมกันเนี่ยเห็นปะก็คือ Sulwhasoo Gentle Cleansing Foam นะคะ อันนี้เป็นล้างหน้าแบบใสๆนะคะ มันเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งอ่ะเจนรู้สึกนะ มันแบบใช้แล้วรู้สึกหน้าไม่แห้งเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นมันอโรมาด้วยความที่กลิ่นมันโสมไงก่อนนอนล้างหน้าอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึก fresh ตื่นเช้ามาล้างหน้ามันก็มีความรู้สึก fresh นะคะ ก็เลยชอบมากๆ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น Sulwhasoo Gentle Cleansing Oil อันนี้เนี่ยเป็น Makeup Remover ใช้ตอนหน้าแห้งๆ มีรองพื้นมีอะไรเงี้ย บีบเข้ามาแบบปั๊มหนึ่งนะคะ แล้วก็วนทั่วหน้านวดพวกแบบรองพื้นออก มัสคาร่าออกหมดนะ ลิปสติกหลุดหมดตามด้วยน้ำอุ่นนะคะ มันก็คือจะหลุดมาเป็นน้ำนมเลย คือแบบล้างง่าย คือล้างออกหมดจดจริงๆ ก็เลยใช้อันนี้เลิศมาก คือใช้คู่กันตลอดนะคะ เจนไม่เคยเห็นใครรีวิวเลยนะ เรื่อง cleansing oil ของ Sulwhasoo อะแต่เจนใช้แล้วแบบเจนชอบมากจริงๆ มัสคาร่ายากๆเลยอะออกหมดนะ หลายๆคนอาจจะเคยคุ้นเคยกับแบรนด์ทรีใช่ป่ะ แต่อันเนี้ย เจนว่าดีกว่า พูดไปแล้วเดี๋ยวออกตัวแรงเกิน แต่ว่าเออเราชอบจริงๆอ่ะ อ่ะ ต่อมานะคะนี่เห็นแล้ว eye cream ที่ใช้ปีนี้นะคะ ชอบมากๆ La Mer The Lifting Eye Serum อันนี้ก็เป็น favorite ปีที่แล้วเหมือนกัน แต่ว่ามันชอบจริงๆอ่ะมันเลยต่อยาวมาถึงปีนี้นะคะ อันนี้คือกระปุกที่ สอง แล้ว ขวดนึงนี่อยู่ได้ปีนึงนะ ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดี เพราะว่ามันใช้นิดเดียวก็เพียงพอแล้ว เพราะมันเข้มข้นมาก มันบางเบามาก แล้วก็รอบตาเราเนี่ยมันไม่ได้พื้นที่ที่ใหญ่เนอะปะพอเราทาด้วยความที่มันเป็นเนื้อ liquid เนื้อน้ำนะคะ ปาดไปทีมันซึมเข้าสู่ผิวเลย แล้วมันก็เออ รู้สึกเลยว่ามันยกอะอันนี้ไม่รู้เวอร์หรือเปล่านะ ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบโอ้โหตายกแบบโบท็อกไม่ใช่นะ แต่ว่าเออมันมีความแบบดูตึงขึ้น โดยเฉพาะบริเวณใต้ตาเนี่ยมันแบบทาแล้วมันตึงเลยอะบางทีเจนแอบมาทาที่คอนะ เพราะว่าคอเจนแอบเริ่มย่นแล้วอะเริ่มเหี่ยวแล้ว เพราะเราชอบก้มหน้าดูคอมอย่างนี้ใช่ไหมใช้มา สอง ปีแล้วอะคิดดูแล้วกัน favorite นะคะ ก็ผ่านไปสกินแคร์ก็มีประมาณนี้แหละไม่เยอะนะคะ อย่างที่เจนบอกผิวมันดีมันก็เลยไม่ต้องใช้อะไรเยอะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราติดมาสหน้า เราชอบมาสหน้ามากเราอินกับการมาสหน้ามาก ปีนี้นะคะมี สาม ตัวที่ชอบนี่เลยนะคะ Laneige Water Sleeping Mask อันนี้เนี่ยเป็นมาสทาก่อนนอน ทาหลังจากทาสกินแคร์เป็นมาสหน้าที่ไม่ต้องล้างหน้าออกนะคะ คือแต่ก่อนอ่ะก็ชอบนะสมัยเมื่อแบบเด็กๆอ่ะยังไม่เข้าวงการ beauty blogger อ่ะก็เป็นแบรนด์แรกๆที่เจนซื้อด้วยเงินตัวเองนะคะ แล้วก็ happy มาก แต่ว่าพอเรามาเป็น beauty blogger มันก็มีแบรนด์ยี่ห้ออื่นให้ลองเยอะแยะมากมายเงี้ยเราก็เลยลืมน้องเข้าไป แต่ว่ามันมีวันหนึ่งที่เจนไปหาเพื่อนๆ beauty blogger นะคะ แล้วเขาก็พูดถึงตัวเนี้ยชอบมากเลยว่า Laneige Water Sleeping Mask คือมันดีสุดแล้วซึ่งก็เลยเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก็เลยกลับไปลองดูนะ แล้วเฮ้ยมันจริงอะตื่นมาแล้วคือหน้า glow แบบทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะคะ เพราะงั้นเนี่ยกลับไปลองใช้ดูไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเจนกลับมาลองใช้ปีนี้แล้วคือแบบชอบมากๆ แต่ข้อเสียของคุณคนนี้เนี่ยมันนอนลำบาก เพราะมันต้องนอนตัวตรงอะไม่ให้หน้าไปโดนปลอกหมอนต่างๆ คือจริงๆอะเราสามารถทาบางๆก็ได้นะ แต่เจนไม่เอาอะถ้าจะทา มันก็ต้องทาให้เต็มที่นึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็จะไม่ได้ใช้อันนี้ทุกวันนะ แต่ว่าเออหลักๆก็ประมาณนี้แหละ วันเว้นวันอาทิตย์ละครั้งบ้างนะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึง sheet mask กันนะคะ sheet mask ปีนี้ที่เจนแบบว้าวมากๆเลยแบบโอ้โหลองแล้วแบบโอ้โหมันดีจริงๆว่ะ Huxley นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแบรนด์เกาหลีดีมาก อันนี้จริงๆเจนใช้ไปหมดแล้วนะ เหลือแผ่นสุดท้ายเก็บไว้เพื่อคลิปวิดีโอนี้เลย Huxley Secret of Sahara Mask Glow and Brightening ตัวนี้คือผิว glow แบบสุดจริง ยิ่งไปแช่ในตู้เย็นแล้วมาใช้นะ โอ้โหโคตรฟินบอกเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี สอง part ด้วยกันก็คือ part ที่เป็น sheet mask แล้วก็ part ที่เป็นตัวเนื้อเซรั่มแบบนี้นะคะ คือเขาอ่ะจะให้เราบีบอันเนี้ยเข้าไปในตัวแผ่นมาสเพื่อให้แผ่นมาสมันสดทุกครั้งในการใช้ แต่อันนี้คือสูตรนี้คือเลิศมากจริงตัว Secret of Sahara นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะจะลองกลับไปซื้อตัวครีมเขาดู ไม่แน่ครีมอาจจะ work เหมือนกัน ก็คือลองมาสไปก่อนแล้วคือชอบมากจริงก็ไปลองดูได้นะคะ อีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่เป็นมาสที่เจนชอบอันนี้เกาหลีอีกแล้วโอ้นี่ก็เพิ่งรู้ตัวว่าหยิบจากเกาหลีมา เจนมีโอกาสได้ไปทำงานกับเขามา พอรู้สรรพคุณของเขาอะเฮ้ยยิ่งอินดรจาร์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เจนชอบมากๆนะในเรื่องของมาสหน้าหรือว่าตัวสกินแคร์ของเขาเนี่ย แต่มาสหน้าที่เจนชอบอะสุดๆเลยก็คือจะเป็นตัวสูตรนี้นะคะ Visual Hydra Solution และจะมีอีกสูตรหนึ่งที่เจนชอบเหมือนกันจะเป็นสูตรสีชมพูเขียว อันนั้นจะช่วยในเรื่องของปลอบประโลมผิว ถ้าเกิดผิวแพ้ง่ายมาผิวผดผื่นขึ้นอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาคือผดแบบหายไปเยอะมากๆ คือชอบมากนะคะ สองตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง favorite brand นะคะสำหรับมาสหน้าเนาะก็จบเพียงเท่านี้สกินแคร์ไม่เยอะเลย เป็นเพราะสิ่งสิ่งนี้เลย <laughs> ยังไงเจนก็ขอฝากเลยละกันนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ใครไม่เคยกด subscribe ช่องเจนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะ คลิปนี้เป็นคลิป อี พี หนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมี อี พี สอง นะคะ อี พี สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Makeup Beauty ต่างๆ coming soon แน่นอนค่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ งั้นวันนี้จะต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย